มีคำถามเข้ามานะคะว่าน้ำกาแฟเวลาที่เราดึงออกมาสองออนซ์สามออนซ์สี่ออนซ์อะไรพวกเนี้ยคือให้รสชาติของกาแฟที่เหมือนหรือว่าต่างกันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาตอบคำถามค่ะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามานะคะว่าเวลาที่เราชงอเมริกาโน่เย็นเนี่ยค่ะ เห็นบางคลิปก็ใช้น้ำกาแฟสองออนซ์บางคลิปก็ใช้น้ำกาแฟสามออนซ์หรือบางคนก็มีสี่ ห้า หกออนซ์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะน้ำกาแฟเวลาที่เราดึงออกมาสองออนซ์สามออนซ์สี่ออนซ์อะไรพวกเนี้ยคือให้รสชาติของกาแฟที่เหมือนหรือว่าต่างกันยังไงนะคะพี่เน่ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เป็นไอเดียกันนะคะ จะได้แบบว่ามาทำความเข้าใจกันค่ะว่าเวลาที่เราชงกาแฟด้วยกาแฟปริมาณที่เท่ากัน กรรมวิธีในการชงเหมือนกัน แต่เราดึงน้ำกาแฟออกมาเป็นส่วนผสมที่ไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ เราจะได้รสชาติของกาแฟเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะใช้เป็นกาแฟตัวนี้นะคะ Oriental Coffee เป็น Italian Roast Arabica ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วกลางเข้มนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวที่เราใช้กันอยู่ที่หน้าร้านประจำอยู่แล้วอย่างนี้นะคะะเดี๋ยวพี่เน่เอาตัวนี้เป็นตัวชงอเมริกาโน่นะคะ เดี๋ยวเทใส่โถก่อน วันนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะชงอเมริกาโน่เย็นนะคะ โดยที่เราจะใช้กาแฟที่เท่ากันทั้งหมดนะคะ ทุกแก้ว แล้วก็เราจะดึงน้ำกาแฟออกมาเนี่ยค่ะ ที่ปริมาณต่างกันเนาะ ก็จะมีน้ำกาแฟที่สองออนซ์สามออนซ์สี่ออนซ์ห้าออนซ์แล้วก็หกออนซ์แต่ว่าสุดท้ายด้วยแก้วสิบหกออนซ์นะคะ เราจะผสมน้ำเปล่านะคะ เราจะชงเป็นอเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลยเนาะ จะได้ชิมรสชาติกาแฟนะคะ เราจะผสมน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ สุดท้ายจะจบที่หกออนซ์ทุกแก้วนะคะ เพราะว่าเป็นแก้วสิบหกออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เน่ต้องชงทั้งหมดห้าแก้วเนาะ ก็จะมีดึงน้ำกาแฟสองออนซ์สามออนซ์สี่ออนซ์ห้าออนซ์หกออนซ์นะคะ ก็พี่เน่มีการ control ทั้งหมดเอาไว้แบบนี้นะคะหนึ่งก็คือเมล็ดกาแฟใช้ตัวเดียวกันเป็น Italian roast สองก็คือปริมาณของกาแฟค่ะ เราตั้งค่าเบอร์บดเบอร์เดียวกันนะคะ แล้วก็ปริมาณกาแฟเราก็จะดึงออกมาเท่ากันสามพี่เน่จะใช้เป็นตัว auto tamping นะคะ ก็คือจะเป็นการ tamp กาแฟด้วยเครื่อง tamp กาแฟอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นคือเรียกว่า control ทุกอย่างให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุดท้ายแล้วชิมกาแฟกันนะคะ ว่าแต่ละแก้วห้าแก้วเนี้ยได้น้ำกาแฟที่ไม่เท่ากันแล้วสุดท้ายจบแต่ละเมนูแต่ละแก้วค่ะ รสชาติของกาแฟต่างกันยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะ พี่เน่ก็จะตวงกาแฟก่อนเลย อ่าอันนี้เราก็คือแทมกาแฟมาเรียบร้อยนะคะ แก้วแรกค่ะ ดึงน้ำกาแฟสองออน น้ำกาแฟสองออนค่ะ
พี่เน่คะมีคำถามค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใช้ tamper auto กับ tamper ธรรมดามันต่างกันไหมคะ
ตัว auto ตัว auto tamper นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ control น้ำหนักในการกดหน้ากาแฟเนี่ยค่ะ ได้เท่ากันทุกแก้วทุกแก้วนะคะ บางครั้งเวลาที่เราใช้แรงกดของตัวเราเองเนี่ยค่ะ มันก็มีความเป็นไปได้ในการที่จะแบบน้ำหนักแต่ละครั้งอาจจะไม่เท่ากัน ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดนะคะ กดแรงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอีกทีนึงก็อารมณ์ดีแล้วนะคะ กดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นไปได้ค่ะว่าบางครั้งเนี่ยอันนี้คือพูดเล่นนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆคือเราแค่ control น้ำหนักของเราอะค่ะ บางครั้งมันไม่เท่ากัน มันก็จะไปมีผลกับรสชาติของกาแฟได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัว auto tamper เนี่ยค่ะก็เลยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้การกดน้ำหนักกาแฟของเราเนี่ยค่ะ คือทำให้น้ำหนักมันเสมอกันทุกแก้ว โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ คือพี่เน่ก็ทำน้ำกาแฟนะคะ ด้วยปริมาณของกาแฟที่เท่ากันกรรมวิธีในการทำเหมือนกันทุกแก้วนะคะ แต่ว่าเราจะดึงน้ำกาแฟออกมาแค่สองออนซ์สามออนซ์สี่ออนซ์ห้าออนซ์และหกออนซ์นะคะ พี่จะเติมน้ำเปล่านะคะ อเมริกาโน่เย็นแบบไม่หวานเลยค่ะ เราจะเติมน้ำเปล่านะคะ ให้ครบหกออนซ์ทุกแก้วนะคะอ่ะเติม มีความเล็ง อ่ะเติมอ่ะหกออนซ์นะคะ อ่ะ นี้นิดเดียวอ่ะอันนั้นหกออนซ์อยู่แล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็เท่ากับหกออนซ์ทุกแก้วนะคะ วางสลับไม่ได้เลยนะเนี่ยหรือจำไม่ได้ อ่ะใส่น้ำแข็ง ตอนนี้นะคะ น้ำแข็งห้าแก้วมาเรียบร้อยค่ะ จัดการเลยนะจ๊ะ เทเลย ว้าวหกอีก เทยังไงไม่ให้หกก่อน อ่ะหกอีก <laughs> มันจะมีผลไหมเนี่ยไอ้ตรงที่มันหกหกเนี่ย
หกเดียว
จริงเหรอ <laughs> หกทุกแก้วจ้ะแม่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ห้าแก้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำกาแฟที่สองออนซ์สามออนซ์สี่ออนซ์ห้าออนซ์นะคะอ่ะมาทีนี้ค่ะพี่เน่ชงออกมาแบบนี้แล้วนะคะห้าแก้วค่ะ ชงเองชิมเองก็ยังไงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่หน่อยเข้ามาช่วยชิมด้วยนะคะ เชิญพี่หน่อยนะคะ เข้ามาช่วยกันชิมค่ะว่า แต่ละแก้วเนี่ยค่ะ ได้รสชาติที่เหมือนหรือว่าต่างกันยังไงนะคะ มาพี่หน่อยคะเข้ามาค่ะ ฉันจะไม่ยอมกินคนเดียว อ่ะโอเค อันนี้นะคะสองออนค่ะ
เมนูชาไม่ยอมเรียกนะเมนูกาแฟแล้วเรียก
ต้องเรียก จะบอกว่าสองออนคืออร่อยมาก เพราะว่ามันคือช็อตเอสเปรสโซ่นะคะสอง สองช็อตที่ดึงออกมาเฉพาะหัวเอสเปรสโซ่เลยค่ะ อร่อยเลยหวานเนาะ อร่อยหวาน
ใช่อันนี้ดื่มง่าย
ดื่มง่าย
คนแบบไม่กินกาแฟเข้มก็ดื่มง่ายนะ
พอเป็นสามออนนะคะ มีความเข้มของกาแฟมากขึ้น อ่ะ พี่หน่อยลองชิม ก็จะเข้มกว่าแก้วสองออน แต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกถึงความไหม้
อันเนี้ยรู้สึกว่ามันมีความแบบเอ่อหนูหนูชอบแก้วนี้นะ
เออ
หนูรู้สึกว่ามันมีความแบบครบสามรส
อ่า
พอมันเข้ม
มันมีความเข้มมากขึ้นอ่ะเนาะพอเป็นแก้วสองออนมันเหมือนกับว่ามันมันมันอร่อยแต่มันยังไม่เข้ม
บวกเข้ามาด้วยใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า นะคะ มันยังไม่เข้มมาก พอแก้วสามออนมีความรู้สึกว่ามันดึงกาแฟค่ะออกมาให้เข้มแต่มันยังไม่ขม
ใช่ค่ะอ่าตัวนี้แบบเหมือนสามรสเลย
เนาะ อืม
ชอบ
อืม พอเป็นสี่ออนอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ มันจะมี มัน มัน มันก็เรียกว่ามัน มันเข้มกว่าสามออนขึ้นมานิดเดียว
นิดเดียวค่ะอันเนี้ยความแตกต่างของหนูว่าถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ได้มาชิมชิมแบบจับผิดอ่ะมันมันแทบแยกไม่ออกใช่
นิดเดียวจริงๆเนาะ อืม ค่อนข้างเออ ค่อนข้างใกล้กันเลยเนาะแต่ว่าสี่ออนเนี่ยพอเสร็จแล้ว
ใช่ใช่
after taste มันจะมีความ ความ ความ burn กลิ่น smoke หน่อยๆใช่ไหมอ่ามันจะมีความคัน
ควันไหม้ขึ้นจมูกหน่อยหน่อย
มีความไหม้ค่ะ ขึ้นมานิดหน่อย
ควันไม้
แต่ตอน ตอนแก้วสามออนยังไม่มีเนาะ
ใช่ใช่
เออ อืม อันนี้ก็จะดูแบบเป็นกาแฟที่แบบว่ากาแฟ เอ่อ มีความไหม้มากขึ้น
อ่าใช่
เนาะ แต่มันก็ยังหวานอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ยังมีความหวานเนาะกาแฟเรานี่คือแบบดีอะ
แต่ รู้สึกว่ากินได้นะ
หวาน กินได้ใช่ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันแย่
ต่อให้แบบลากช็อตมายาวขนาดไหนก็ยังรู้สึกว่ากินได้นะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่เนาะ เออ คืออาจจะด้วยความที่ว่านี้มันเป็นกาแฟคั่วกลางเข้มด้วยเนาะเออ
ใช่
มันก็เลยทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันมันไหม้จนเกินไป แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะอืม
กินได้ค่ะ
แต่มันก็จะมีกลิ่นของเนาะ
มันก็จะมี
กลิ่นของความไหม้นิดหน่อยที่แบบติดปลายลิ้น
ใช่ใช่
อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็คือเอ่อถ้าภาษาที่เราเรียกเรียกกันก็คือ black coffee เนาะ ลากยาวลงมาอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตัวเนี้ยต้องบอกว่าความเอาจริงตัว body มันบางลง ตัว body ก็คือบางลง body ของกาแฟที่คาปากค่ะ แต่มันจะมีความเข้ม มีความ มีความ burn ความไหม้ของกาแฟเอ่อ
อันนี้รู้สึกว่าแบบคนไม่ชอบติดเปรี้ยวเยอะๆอย่างเงี้ยชอบงา
อ่า อ่านะคะ ก็มีความเข้มเนาะ
ใช่
อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเวลาที่เราดึงน้ำกาแฟออกมาแบบนี้ค่ะ ในแต่ละแก้วที่ไม่เหมือนกันอ่ะ มันสร้างรสชาติของกาแฟไม่เหมือนกัน นะแต่เราสามารถที่จะเรียกเป็นอเมริกาโน่เหมือนกันได้แหละเนาะก็แล้วแต่ว่าร้านเราอะใช้กาแฟแบบไหนแล้วก็เราอยากจะชงแบบยังไงลองใช้กาแฟของตัวเองแล้วก็ลองชิมกันดูก็ได้เนาะว่าชอบยังไง
อืม ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ บางทีสูตรเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
อืมใช่ใช่
นะคะหาช็อตที่อร่อยมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นแบบเนี้ยค่ะอา
ใช่ อ่าเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือถ้าเราสรุปรวมอะหน่อยชอบแก้วไหนมากที่สุด
โอ๊ยชอบแก้วนี้ <chuckles>
เออเหมือนกันนะคะอันเนี้ยคือเป็นสาเหตุว่าทำไมอเมริกาโน่เย็นของ Oriental Coffee ค่ะเพราะมีหลายคนถามมาว่าทำไมใช้สามออนไม่ไหม้หรออะไรเงี้ยทำไมไม่ใช้สองออนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คืออันเนี้ยเราก็เลยมาชิมให้ดูนะคะว่าที่เราใช้สามออนเนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราได้กาแฟรสชาติที่เราชอบเนาะเออ
ใช่ค่ะเป็นสูตรของที่นี่เลยแล้วถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยไปชงใหม่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่กาแฟของที่นี่ค่ะบางทีเนื้อกาแฟหรือว่าระบบการคั่วเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะอาจจะมีความเข้มมากกว่านี้นะคะมันก็เลยแบบทำให้สูตรอะค่ะหรือว่าการชงออกมาไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ อ่า อ่า อืมนะคะ
อันนี้ลองลองลองไปปรับหาดูค่ะว่าใช้ปริมาณน้ำเท่าไหร่หรือสกัดช็อตออกมาเท่าไหร่
อ่านะคะก็คลิปนี้ถือว่าเรามาแชร์มาชิมให้ดูเนาะว่าแต่ละแก้วที่เราเอามาชงเนี่ยค่ะก็คือด้วยส่วนผสมของปริมาณของน้ำกาแฟกับน้ำเปล่าเนี่ยที่มันไม่เท่ากันเนี่ยมาแชร์ให้ดูนะคะว่ามันสร้างรสชาติที่ไม่เหมือนกัน
อา ใช่ ใช่ค่ะอา
อ่านะคะก็ขึ้นอยู่กับกาแฟของแต่ละคนด้วยก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นไอเดียหรือพอเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ อา
ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe กดไลค์ด้วย
กดกระดิ่งค่ะ
เออกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เรามีคลิปดีๆแบบนี้มาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับความรู้เกร็ดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำกาแฟนะคะว่าปริมาณที่ไม่เท่ากันสร้างรสชาติต่างกันยังไงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือทุกคนต้องไปหาที่ตัวเองชอบนะคะค่ะโอ
<chuckles> ใช่ค่ะ บางคนอาจจะชอบแบบนี้นะคะบางคนอาจจะชอบแบบแบบสองออนก็ได้ใช
ไม่มีผิดไม่มีถูก่นะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะฉะนั้นแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ